เพราะหยังพี่น้อง ค่าแฮงหั่นส่ำนี้ ค่าครองชีพมันพี้ นี่บ่าวนาสิมาเว้าถึงเรื่องครองชีพแล้วก็ค่าแฮงในประเทศลาวเนาะ สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานาคือเก่าคือเดิมเนาะ ผมต้องเรื่องที่มีสาระและก็บ่มีสาระมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องสู่คู่คนได้รับฟังเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวนาสิมาเว้าถึงเรื่องครองชีพแล้วก็ค่าแฮงในประเทศลาวเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนาะ คนไทยเนาะ เพิ่นมาตั้งคำถามแล้วกันเนาะ อยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะ เพิ่นเว้าว่า ประเทศลาวมีค่าครองชีพสูงที่สุดในอาเซียน แล้วประชาชนเขาอยู่เขากินกันยังไงครับ ในเมื่อค่าจ้างน้อย ข้าวปลาอาหารแพง เพิ่นอยากฮู้เนาะ จริงๆแล้วบ่าวนาอยู่ประเทศลาวนี่เป็นค่าครองชีพนี่สูงเด้บ่าวนา สูงกว่าอยู่ไทยอีกเนาะ แต่ว่าค่าแฮงอะถูกแฮงอีหลีเนาะ ก็ถือว่าอันนี้บ่าวนาบ่ได้มาเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะ แต่มันเป็นเรื่องจริงเนาะ ก็ถือว่าค่าแฮงอยู่ไทยนี่ ค่าแฮงคนเฮ็ดงานอยู่ไทยคนหนึ่งนี่เท่ากับจ้างคนอยู่ประเทศลาวได้ประมาณสองถึงสามคน บ่าวนาคิดว่าเนาะ ทีนี้คนลาวเฮาอยู่ได้จั่งใดเนาะ ที่อยู่ได้เพราะหยังพี่น้อง เพราะว่าอาชีพหลักๆคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ จริงๆแล้วก็เกือบอยู่บ่ได้แหละ แต่ว่าอยู่ได้เพราะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็พอเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปุ๊บ แล้วก็ข้าวเฮาบ่ได้ซื้อนะเนาะ และส่วนหลายอาหารการกินหรือว่ากับข้าวกับน้ำก็สิหาตามฤดูกาลตามธรรมชาติ ถามว่าไปตลาด ไปตลาดตะลีบ่ ก็ไปคือกันเนาะ ไปนานไปที บ่ได้ไปทุกมื้อ บ่ได้ไปทุกวัน หรือว่าบ่ได้ไปทุก 2-3 วันไปเทื่อหนึ่ง อันนี้ไปเป็นอาทิตย์หนึ่งไปเทื่อหนึ่ง 2 อาทิตย์ไปเทื่อหนึ่งซี้นะ เพื่อไปซื้อแนวแซ่บๆอิหยังมากินนานๆที อีกอย่างหนึ่งก็ส่วนมากนี่คนลาวนี่สิเลี้ยงสัตว์ที่เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ขายเนาะ อาชีพหลักๆแล้วคือบ่าวนาว่าแหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ก็มีคือกันเนาะที่ว่าอาชีพค้าขายนะ แต่ว่าบ่าวนาเชื่อว่าอาชีพเฮ็ดนานี่หลายกว่าค้าขายนะเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนาะ พวกผักพวกหยังนี่ ส่วนมากคนลาวเฮาสิเฮ็ดเป็นสวนครัว เฮ็ดเป็นสวนครัว แล้วก็เวลากินหยังบ่ได้ไปซื้อเนาะ ไปเก็บไปหยังมาเนาะ ผลหมากรากไม้ส่วนมากก็สิปลูกเองกินเองเนาะ อันนี้เว้าถึงภาพรวมๆนะพี่น้อง บ่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเป็นคือบ่าวนาว่าได้ ส่วนมาก ส่วนหลาย ส่วนหลายก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนเงินที่ว่าเงินที่แบบได้มานะ ส่วนหลายเขาบ่ได้ไปซื้อแบบว่าบ่ได้ค่อยแบบฟุ่มเฟือยนะ เอาง่ายๆแบบว่าสิแบบว่า เอิ้นว่าบ่ได้แบบฟุ่มเฟือยนะ แบบส่วนมากสิเคร่งครัดในเรื่องเงินทองเนาะ ก็คือยกตัวอย่างว่า คือบ่าวนานี่ อยู่กรุงเทพฯนี่บ่าวนากินเอ็มร้อยทุกวันทุกวันเลยเนาะ วันละขวด วันละขวด ขวดละ 12 บาท ก็ 360 บาทเลย ก็ถึงว่า 30 วันเนาะ ถ้าเป็นเงินลาวนี่ 360 บาทนี่ พี่น้องคิดว่าเท่าไหร่เนาะ 300 ก็หลายแสนเติบเด้เนาะ เกือบแสนกว่า แสนกว่า เกือบ 200,000 กีบเนาะ เนาะ เกือบ 200,000 กีบเนาะ ว่าถึงว่า 300 อันนี้บ่าวนาไล่คร่าวๆ นั่นแหละ เลขกลมๆ เนาะ แล้วทีนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าไปซื้อกินอันนั้นเนาะ และค่าแฮงหั่น 2 ล้านซะ 2 ล้านกีบเนาะ ซื้อไปได้แค่ M100 นี่ก็ซื้อไปได้ตั้งเป็นแสนแหละเนาะ แค่ M100 ซื้อแล้ว ส่วนเฮาอยากกินเป๊ปซี่ อยากกินนั่นอยากกินนี่ เดือนหนึ่งนี่บ่พอแจ่ว อาศัยแต่ว่าอาชีพหลักๆ แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ขนาดเป็นครูเป็นหยังบางคนเขายังเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็บางคนคือเว้าแหละ พอลูกหลานมีกำลังวังชาแหน่ก็มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างแขวงหรืออยู่ต่างประเทศ หรือว่าประเทศไทย ส่วนหลายคนลาวมาประเทศไทยหลายที่สุดเนาะ 200,000 กว่าคนเนาะ 200,000 300,000 คนมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ แล้วทีนี้เนาะ คือบ่าวนาเว้าแหละ ส่วนมาก ส่วนหลายเงินนั่นที่เขาได้มาเนาะ ว่าสิได้จากการขายข้าว ได้จากการขายสัตว์สรรพสิ่งนี่ เขาสิมาใช้จุนเจือในครอบครัว บ่ว่าสิเป็นการซื้อแป้งนัว หมากพริก เกลือ น้ำปลา ปลาแดก อิหยังต่างๆ เนาะ ที่ใช้ในครอบครัวเนาะ หรือว่าเครื่องบริโภคอุปโภคเนาะ ก็คือเอามาใช้ในครอบครัว บ่ได้ซื้อแบบสุรุ่ยสุร่าย บ่ได้แม่นว่าสุรุ่ยสุร่ายดอก บ่ได้คิดตามใจปากนั่นนะ พี่น้องเอ้ย คือบ่าวนาเว้าแหละ คืออยู่กรุงเทพฯ นี่บ่าวนาอยากกินเป๊ปซี่ บ่าวนาก็ไปซื้อเป๊ปซี่มากินโลด อยากกิน M100 บ่าวนาก็ไปซื้อ M100 มากินโลด สมมุตินะ แต่อยู่พุ้นบ่ได้เนาะ คือแบบว่า มีบ่อนขาย แต่ว่าเฮา คือว่าเฮากิน สมมุติเฮากิน 10,000 นี่ เฮาก็เอามาซื้อหมากพริกดีกว่า มาซื้อแป้งนัวดีกว่า ไปซี้นะพี่น้อง ถามว่ากินบ่ ก็ได้กินคือกันเนาะ แต่ว่านานๆ ทีเนาะ เขาก็สิซื้อกินเทื่อหนึ่ง นอกจากมีการมีงานในเฮือนในซานนี่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นจั่งสิไปเอามากินกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าแบบปกติทั่วไปธรรมดานี่ ก็ยากเนาะ นอกจากเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะเนาะ นี่แหละพี่น้อง บ่าวนาก็มาเว้าให้ฟังว่า อยู่ได้ก็เพราะเฮามีอาชีพหลักคือการเฮ็ดนา พอบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ อย่างน้อยก็มีข้าวกินเนาะเนาะ แต่ถ้าเว้าถึงว่าค่าของค่าแฮง โอ้ พี่น้องเอ้ย อย่าไปหวังนำค่าแฮงเนาะ อยู่ลาวเฮา คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้ว่าคนที่ได้ค่าแฮงหลายหั่น หลายสูงสุดเท่าใดอยู่ลาว อันนี้บ่าวนาบ่ฮู้นะ แต่ว่าบ่าวนาเฉลี่ยเลยนะ มาตรฐานที่แบบว่าเนาะ ประมาณ 2 ล้านกีบ 2 ล้านกีบ สอง บ่เกินนี่นะ บ่ถึงว่าค่าแรงขั้นต่ำเนาะ อาจสิได้หลายกว่านั้นก็ได้ แต่ส่วนหลายนี่ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง 2 ล้านก็ 4,000 3,000 4,000 ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คืออยู่ได้ก็เพราะส่วนหลายก็นี่แหละพี่น้อง ที่บ่าวนาเว้าแหละ ปลูกข้าวกินเอง เลี้ยงสัตว์สรรพสิ่งกินเอง พอได้เงินมาจุนเจือครอบครัว แล้วก็ลูกฝากแต่กรุงเทพกรุงไทยนี่แหละ มาเฮ็ดงานเฮ็ดการฝากไปให้พ่อให้แม่เนาะ แล้วก็แต่เดี๋ยวนี้ไคแน่อย่างหนึ่งเนาะ ก็คือเพิ่นมีอาชีพเข้ามาแล้วเนาะ มีอาชีพปลูกมันสำปะหลังเนาะ มันสำปะหลังก็เป็นธุรกิจในครอบครัวเนาะ บางทีวัยรุ่นหนุ่มสาวบ่ได้มากรุงเทพกรุงไทยก็พากันปลูกมัน มันก็ แต่ปลูกมันนี่ก็บ่แม่นว่าสิปลูกแล้วได้เลย เดือนหนึ่งได้เลยได๋ ปลูกก็สิได้อยู่จักเดือน หลาย ครึ่งปีพู้นจัก ก็สิได้เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวมาก็บ่ได้สำเร็จส่ำนั้น ก็ต้องเอามาผ่านหลายๆ อย่างอีก ตอนปลูกก็ต้องจ้าง ต้องไปเช่า คือบ้านบ่าวนานี่ เพิ่นไปเช่าดินเขา ว่าบัดเช่าดินเขาเสร็จปุ๊บ ก็ต้องให้รถเขามาไถ ก็ต้องไปซื้อลำมันมาปัก พอมันใหญ่แล้วก็ต้องดูแลมัน ต้องเอาเสียมเอาหยังไปไถหญ้า ไถหยังออกจากมันนี่เนาะ เนาะ คือว่าใช้กำลังแรงตัวเองเนาะ ล้วนๆ เลยเนาะ เฮ็ดจั่งว่าบางคนทุกวันนี้ก็ยังว่ามีอาชีพจั่งซี้แหละพี่น้อง ถ้าไปอาศัยค่าแฮงที่ไปรับจ้างรับบาย อะโก พี่น้องเอ้ย อะโกยแล้วแหละ บ่อยากเว้าเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าด้อยค่าประเทศตัวเองดอกพี่น้อง แต่จริงๆ เรื่องจริงมันก็เป็นแนวนั้นเนาะ เฮาบ่ได้เว้าเนาะ คือเฮาฮู้กันแหละ ค่าแฮงมัน แบบผู้ใดไปก็สิฮู้เองเนาะ เนาะ คือบ่าวนากับบักที่แล้วนี่ เงิน 1,000 เนี่ย โอ้ย แลกมื้อหนึ่งยังแป๊บเดียวเองเบิดเนาะเนาะ เพราะหยังพี่น้อง ค่าแฮงหั่นส่ำนี้ ค่าครองชีพมันพี้ มันสิไปเหลือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่าวนาก็มาเว้าให้กันฟังซื่อๆ เนาะ เพราะว่าเฮามาเห็นเนาะ เพื่อนเพิ่นมาถามว่าเฮาอยู่ได้อยู่กินกันจั่งใด ก็คืออยู่ได้จริงๆ แหละก็เพราะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้อง ก็คือเอาง่ายซะ ดำเนินชีวิตแบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนา กินข้าวกินน้ำ เพราะว่าข้าวก็ไปหาตาม กับข้าวกับน้ำก็หาตามธรรมชาติ หาตามฤดูกาลนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กันแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ คันไปรับจ้างรับบายก็ถามว่ามีบ่คนไป มันก็มีเนาะพี่น้อง แต่ว่า คือเว้าหั้นแหละ เฮาก็ต้องไป จะได้มันบ่มีบ่อนไปก็ต้องไป ฉะนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้มีทางไปก็เลือกหาทางที่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เว้าจาพูดคุยกับบ่าวนาได้เนาะ คอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะ ติดตามบ่าวนาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ลงคลิปนานๆ นานๆ ลงทีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวนาก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ